ได้แล้วครับพี่พรม
นี่เขาเกทาอยู่ ไอ้กินฮีเอามึงอันนี้
อ๋อ เออ
เขาวิเกน่าดีกู
เขา เขาสั่งให้ท่านท่าน
นี่จะเอามือให้แล้วเดือดชูโห
ท่านฤาษีสั่งให้เอ่อเอากลับไปให้ท่านหญิงเพชร เป็นเหล็กไหล
ใช่เป็นเด็กใหญ่
เป็นเหล็กไหลนะพี่
ลองมาดูสิ มีลุงและสวยงามมากนะ
เป็นเหล็กไหลเจ็ดสีนะ สวยมากเลยนะ
สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี วันนี้ ข้ามาหาท่านฤาษีนะ
ครับผม
มาเยี่ยมเขาด้วยมา
ผมเนี่ย จะพาพี่พรหมมาหาท่านฤาษีนะครับผม
ใช่ วันนี้ข้าก็ไม่ได้เอาของอะไรมาขาย
ก็ ใช่ครับก็อยากจะมากราบไหว้นะ
ใช่กลับกลับ มาว่าใช่ครับเมื่อคืนข้าฝันฝันไม่ค่อยดีข้าอยากมาหาท่านฤาษีมาปรึกษา
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็จะผมเนี่ยจะพาพี่พรหมมาปรึกษาท่านฤาษีด้วยนะ
ใช่
เรื่องที่พี่พรหมฝันไม่ดี
ใช่เมื่อคืนข้าฝันแบบ ฝันร้ายมากแบบ มันไม่ค่อยดีกับตัวข้า ใช่ข้าก็อยากมาหาท่านฤาษีมามามาสอบถามถามเขาว่า
เป็น มันจะเป็นอย่างที่เขา
เป็นเรื่องอย่างนี้ไหมเป็นใช่ใช่ ไปเราไปกันดีกว่า
ไปพี่ถ้าเป็นกันทุกอย่างใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ใช่ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวข้าก็ จะเปิดช่องของข้าน้องพิมพ์จะเปิดให้ข้าและน้องแฟรงค์
ใช่ครับ ใช่พี่ผมเนี่ยจะเปิดช่องของพี่ผมเนี่ย
ให้ ใช่ และ
ก็เดี๋ยวพี่ผมเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยว จะมาบอกพี่พี่ เอฟ ซี
ใช่
รอบหนึ่งนะครับผม
ไม่นานนี้นะพี่ซี
ไม่นานนี้นะครับผม
ใช่ไปเราไปดีกว่า เมื่อคืนก็ฝนตกแรงมากนะ
เราเนี่ยมาได้ครึ่งทางเลยนะเพราะมาใกล้จะถึงเอา
วันนี้น้อง Pim ก็มาไม่ได้ มันฝนฝนก็จะตกด้วยใช่มันอันตราย
ใช่
นะวันนี้ไปเราไปดีกว่า
ไป
นี่น้อง Pim ซื้อรองเท้าให้ข้า วันก่อน นี่นี่สิ วันนั้นรองเท้าข้าขาด
อืม อ๋อ
วันนี้น้อง Pim ใส่ซื้อ
ไปครับ
อ่ะไป น้องหลงท่านฤาษีเขา อยู่ที่เดิมไหม
น่าจะหยุดนะครับ
อ๋อ น้องหลง นั่นใช่ท่านฤาษีไหม
ใช่นะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ท่านอยู่ไป
ท่านอยู่ใช่ไหม
ไปครับ คือถ้าท่านอยู่ที่สูงเนี่ยเรามองเห็นได้แต่ไกลเลยนะ
ใช่ไกลมากนะ
อู้หนาว หลบหน่อย
ใช่น้องหลงท่านท่านเขาอยู่นู่น
ใช่ครับ ไป
น้องหลง ถามเขา เขาเป็นไอ้นั่นใช่เหรอ เขาก็ไม่ ถ้าฟังไม่รู้เรื่อง
แม่แม่นั่นเลย
ข้าต้องกลับ ข้ามาเยี่ยมและข้ามาปรึกษาท่านนะ
เวเฮนมออลู ลูพา
Nani? Lumine.
อลู อลูเลเอออดามีมอตานี่มอตะกีบา เลออดามีมอเนี่ยกะเกทอตับวะดึกวะ
Kita betul.
ที่พี่พรมฝันเนี่ยจะเป็นความจริงครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้ว ข้าต้องทำยังไงอะน้องหลง
เอาได้กระบ้ามาอีแล้วดิดอกกะฮิแก้บันนี่มอ
Kita balik.
แม่
Udah nak kle. Tak hai lu dah ma. Lu dah tak nak pecah dik.
มัน
Pecah gini lu punya dia.
พี่พรมไม่ได้กลับบ้านนานยังครับ
นานมากแล้วนะน้องหลง
พี่พรมฝันถึงบ้านเมืองพี่พรมนะ
ใช่ตอนนี้บ้านเมืองแต่ฝันบ้านเมืองข้า ไม่ค่อยสงบเลยนะ
Betul nah. Nah ni le. Aku mampu. Dia kena ni de kha di.
ที่ พี่พี่
Le.
อ๋อ
Ki ke le ne. Wok ke le ne.
เขาว่าอะไรน้องหลง
Mun ba le khu pi. Khu na.
ท่านฤาษีได้บอกว่า
Ni le yi mo ba ba ne.
อ๋อ
Khwa thwe. Ki kho ba ne.
อ๋อท่านฤาษีบอกว่าที่บ้านเมืองพี่พรมวุ่นวายเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่พรมเนี่ย ไม่ได้กลับไปบ้านเมือง
อ๋อ
ไม่ได้กลับไปดูแลบ้านเมือง
ใช่ ทุกทีอ่ะข้าต้องไปดูแลบ้านเมืองข้า
ใช่
ข้าต้องไปรับผิดชอบคือว่า มันมี คนไข้คนป่วยมาข้าต้องรักษาเขา ข้ามาอยู่ที่นี่นานมาก ข้าไม่ได้กลับไปหาเขาเลยนะไม่ได้กลับไปบ้านข้าเลย
ใช่ครับมันเลยทำให้บ้านเมืองพี่พรมเนี่ยดูวุ่นวายเพราะว่ามันไม่มีอ่าคล้ายๆคนอ่ายังไงเขาเรียกว่าไงครับพี่พรม
อืม เป็นหมออะไรเงี้ย
ใช่ เป็นใช่
ใช่ไหม ใช่ ทุกทีเขาข้าอยู่บ้านข้าต้องรักษาคนทั่วเลยนะหมู่บ้านข้า
ตอนนี้เหมือนว่าบ้านเมืองพี่พรมเนี่ยจะ ไม่ค่อยสงบ
ตอนนี้เมื่อขอบข้าฝันว่าบ้านเมืองข้า คนป่วยเยอะนะ แบบนี้ข้าก็ ต้องกลับบ้านข้าสิ ต้องไปรักษาเขาก่อนข้าต้องต้องกลับมา
น่าจะสองสามเดือน
ใช่ใช่
Nani? Bagi kuat kem lu lah ku bawa bu. Ki gi chu.
ท่านฤาษี
Cái nào thọ thì nè.
ท่านฤาษีเขาบอกว่าท่านเนี่ยต้องกลับแน่
ข้าต้องกลับใช่ไหม
ใช่ครับต้องกลับไปรักษาคนในบ้านเมืองของท่านครับ
อืม ข้าต้องบอกน้องข้าต้องบอกน้อง Pim ก่อนว่าจะกลับใช่
ใช่ต้องบอกพี่ Pim
แล้วเลยหินข้อแกก็เล่นนี้ ไอ้เก เล่นหน้าตาหรอ
ที่บ้านเมืองพี่ผมเองอะเนี่ยก็เพราะว่าพี่เอง ที่เป็นเพราะพี่เองครับ
ผี ข้าใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นเพราะพี่ผมเนี่ยไม่ได้กลับไป ดูแล
เป็นนี้ข้าผิดข้าต้องต้อง ไปรับคนไปรับ
ไปรักษา
ไปรักษาเขานะ
ใช่พี่ผมต้องกลับไปดูแลบ้าน
กลับไปรักษาเขาหลายเดือนอยู่
ประมาณน่าจะสองสามเดือนนะ
เดี๋ยวข้าต้อง ทำที่นี่เสร็จ ข้าก็ต้องเดินทางกลับเลย บอกน้อง Pim เสร็จ
ใช่ต้องกลับไปบอกพี่พิมพ์ก่อน
ไปลาน้องพิมใช่ น่าจะใช่แหละข้าใกล้ข้ากลับมาอยู่ข้ากลับกลับมาที่นี่นานมากเลย
ใช่พี่ผมอยู่ที่นี่นานมากแล้ว
ไม่ได้กลับบ้านข้าเลยนะ
ใช่
ตอนนั้นข้ากลับไปข้าก็ไม่เจอพ่อแม่ข้าเลย
เขาไปไหนแล้ว
เขาน่าจะเข้าไปเข้าเมือง
อืม
นานมากแล้วใช่
อันนี้วิหมอ ดิเดี๋ยวป่วยให้สิกว่านะป่วยวิละดิเดี๋ยวเออไอ้ดสิญญามอกะเกทตาปวดตื้อมาปวดตื้อไปละ
ตื้อมือ
อืม
ว่าจริงนะเหรอ
ให้เขาลงมาที่นี่ได้ไหม
ไม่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 ผมเกรง
ว่า
ใจท่านเหรอ
เขาข้าเขามีอะไรให้ข้า เฮ้ยอันนั้นคือ
อะไร
เหมือนเหล็กไหลเลยอะน้องหลง ใช่ไหมน้องหลงดูดิ
ใช่อะ แบบในกล้องเนี่ยอาจจะ มองไม่ค่อยเห็นพี่
น้องหลงมามามาตรงนี้สิ
ไม่ มุมกล้องมันไม่ค่อยเห็นถ้าเรา
น้องหลงเดินมานี่ดิ
เอางี้เดี๋ยวให้ ท่านเนี่ยลงมาก่อนก็ได้ครับ
ใช่ใช่
可去诺多的呀，我去那边没的呀。
เขา พี่ผมนั่งสมาธิ
เจ้าทำมือตีลี
ลืมตาได้แล้วครับพี่ผม
เฮ้ย เขาเลยแกทาอยู่ ไอ้กี่ฮีดเอามึงอันนี้
อ๋อ เออ
เขาฮีดแกน่าดีเกือ
เขา เขาสั่งให้ท่านท่าน
ฮีจับเอามึงให้แล้วเดือดชื่อโห
ท่านฤาษีสั่งให้เอ่อเอากลับไปให้ท่านหญิงเพชร เป็นเหล็กไหล
ใช่เป็นเด็กใหญ่
เป็นเหล็กไหลนะพี่
ลองมาดูสิ มีลุงนะสวยงามมากเลย
เป็นเหล็กไหลเจ็ดสีนะ
ใช่ใช่
สวยมากเลยนะ เออพี่พรมเดี๋ยวถ้าเป็น เดี๋ยวเราจะต้องกลับเลยนะพี่พรมเพราะว่าฟ้ามันก็เริ่มมืดแล้ว
เดี๋ยวข้าต้องเดินทาง กลับบ้านข้า
ใช่ เดี๋ยวพี่พรมก็ต้องเดินทางกลับบ้านเมืองพี่พรมอีก
ข้าแล้ว
เออมันมันมีแบบนี้บัวกับกี่ชั่ว
กีตีลี
ก็กราบท่านก่อน
เกิดจุดจะให้เราก็ให้ทอแม่
มี ไปทุกคน
วันนี้เนี่ยข้อฮี
ข้าขอบใจนะ
เขาบอกกับ
เรื่องนี้ข้อเนี่ยอุโคนะ
ท่าน ท่านฤาษีเขาบอกว่ากลับไปดูบ้านเมืองท่านให้ดี
อืม ข้าไม่น่าเลยกลับ ข้าไม่น่าเลยข้า มาอยู่ที่นี่นานมากเลยนะ
ใช่พี่ผมไม่ได้กลับบ้าน
ใช่ข้าผิดเองเนี่ยข้าต้อง ไปรักษาพวกเขา
เรื่องนี้เนี่ยข้อเนี่ยอุโคนาลี
ไปพี่ผม
กีตีลี
งั้นเรารีบเดินทางกันนะ เออมามี่เออกี่ชัว
ข้าขอบใจนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับ ก็พี่พรมเนี่ยจะต้องกลับบ้านเมืองพี่พรมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าจาก ความฝันพี่พรมเนี่ยจะกลายเป็นจริงนะ
ใช่ ข้ารู้แล้วข้าข้าผิดเองแหละข้า ไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับบ้านข้า ไปรักษาพวกเขา
อืม
เขาน่าจะรอข้านานแล้วแหละ
ใช่พี่พี่ผม
ข้าต้องต้องกลับไปรักษาเขาและข้าต้องไปขอโทษเขา
ประมาณพี่ผมนะ ใช่พี่ผมน่าจะต้องกลับประมาณสองสามเดือนนะพี่ผม
อ่ะเรารีบกลับ ใช่ไปเรากลับกันมา
ต้องใช้เอางี้พี่พี่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่พรมด้วยนะครับ ก็พี่พรมเนี่ยจะ ต้องเดินทางกลับบ้านเมืองพี่พรมอีกแล้วนะครับ
ใช่ข้าผิดเองเลยนะลูก
เพราะว่าบ้านเมืองพี่พรมเนี่ยก็เกิดปัญหาแล้วนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ข้า
ไปครับเราจะขอเดินตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับผม
ใช่ปะ
ไปกลับกันแล้วนะครับบ๊ายบาย